ตั้งใจตรวจน้ำรับพร เช้าวันอังคารที่หก เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แรมสิบสองค่ำ เดือน ยี่ปีมะโรง ปีมะโรงลงลงได้ปีนี้ มื้อนี้มื้อแลงแบ่งเคิงน้ำเฮียนแม่ยายไทยเด้อ มื้อนี้ไปห่อเฮียนแม่ยายไทยเฮาไปกินแม่ยายไทย เออ เอาถุงไปน้ำยืดอกพกถุง เอาตั้งใจตรวจน้ำรับพรเช้านี่ซะก่อน เพ่นก็ไปฟังเทศตัว ก็ได้ใช้เทศบุ ตามกระเยิ่มเล่าละ ยะถาวาลิวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง อิวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิทิตังปัฏฐิตังตุมหังคิปะเมวะสมิสตุสัพเพปุเรนตุสังกปาน จันโทปนระโสยะถามะนิ โชติระโสยะถา วิวัฒนตุสัพพะโร โค วินัส เตภวันวันตรายโย สุขี เทีย ภวะอภิวันทนา ลิสเนจา ทา ยิโน จัตตารโอธรรมาวันทันติอายุวัน สุขัง พาลังปฏิสังขายโยนิโสปิณฑปาตังปฏิเสวามิ ยานามาทายานามันธนายานาวิโภสนายา ยาวาเทวาอิมาสกายาสาธิติยายาปนายาวิหิงสุปราติยาพระมจาริยานุกหายา อิเทปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามินวันจะเวทนังอุปติสามิยาตราจะเมภเวสติอนาวาจตาจะภาสุวิหารโลจาติ
นะโม
ยะสถานิตุมหิกรังมัญญาทา
สาธุภันเต เสสังมังคลายาจามะ
อ้าวเศษอาหารทั้งมวลนี้จงเป็นของคุณยายล้วนและคนอื่นๆเพื่อประโยชน์และความสุข อายุมั่นขวัญยืน เออเศษสลองพาสงฆ์ของเจ้าเป็นยาอายุวัฒนะ อายุเลยสงกรานต์ไปอีกเด้อ เอออายุมั่นขวัญยืนวันที่สิบสองยองบาง สิบสามก็เปิดงานใส่สูทโกโก้ไปตัดสูท ผู้ใดว่าท่านมีสูทขาวก็ไปเตรียมบวชชีพราหมณ์สวดพุทธาภิเษก สะเดาะเคราะห์สวดมนต์ข้ามปีปีใหม่ สงกรานต์ไทยดังเดิมเด้สวด เออ นั่นละความปี ส่วนพี่ส่วนน้องมาเอาบุญเอาทานบอกลูกบอกหลาน บอกตำรวจตรงๆนี่ล่ะ บอกตำรวจตรงหากรรมการหาผู้พันผู้การมาเนี่ย สิบหก สิบห้ากับสั้นเล่าบันเทิงศิลป์ สิบหกกับ นกพงศกรมามวนมายินนำกันงานนมัสการพระเจ้าใหญ่บันยังเครือปีหกเจ็ดนะจ๊ะ